สวัสดีครับ Inspire yourself สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในทุกๆวัน เคยไหมครับ ที่เราอยากเริ่มอะไรสักอย่าง แต่กลับบอกตัวเองว่า ไว้พร้อมก่อนค่อยเริ่ม เอาให้เป๊ะ แล้วค่อยทำขอดูอีกแป๊บ เดี๋ยวเริ่มแล้ว สุดท้าย ก็ไม่ได้เริ่มสักทีวันนี้ ผมมีเรื่องราวที่อาจทำให้คุณลุกขึ้นและลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้ ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมีเพื่อนสนิทสี่คน ไก่ พิมพ์ เจ และตาลกำลังทำโปรเจกต์จบด้วยกัน ทุกคนมีความฝันยิ่งใหญ่เหมือนดาวบนท้องฟ้าที่อยากคว้าให้ได้ แต่มันก็ยังเป็นเพียง ฝันที่ลอยอยู่ในหัว ไม่เคยถูกทำให้เป็นจริง พวกเขาใช้เวลาแต่วางแผน แก้แล้วเปลี่ยน แก้แล้วเปลี่ยน จนกระดาษงานยังว่างเปล่าเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่งอาจารย์เรียกทั้งสี่ไปคุย อาจารย์ถามคำง่าย ๆว่า อยากประสบความสำเร็จไหม ทุกคนตอบพร้อมกัน อยากครับ ค่ะ อาจารย์ยิ้มบางๆ แล้วพูดคำที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไป ความสำเร็จไม่เคยมาหาคนที่รอ แต่มาหาคนที่เริ่มก่อนเสมอ เหมือนเป็นไฟที่ติดขึ้นภายในทันที ไอเดียที่เคยลอยอยู่ในอากาศ เริ่มถูกจับลงบนโต๊ะทำงานจริง ไก่เขียนโค้ด พิมพ์ออกแบบ เจสำรวจตลาดจริง ตาลวางแผนธุรกิจอย่างจริงจัง แน่นอนครับ ปัญหาย่อมตามมา โค้ดล่ม ดีไซน์ไม่ work แผนโดนปฏิเสธ เหนื่อยจนอยากพอ แต่ทุกครั้งที่อยากถอย พวกเขามองหน้ากันแล้วยิ้ม แล้วลุยต่อ แล้ววันแห่งความสำเร็จก็มาถึง โปรเจกต์ของพวกเขาได้รับเลือกเป็นผลงานดีเด่นประจำปี เสียงปรบมือดังลั่น รอยยิ้มกว้างจนเต็มใจ เพราะตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่า ความฝันจะเติบโตได้ เมื่อเราเริ่มลงมือทำ Inspire yourself สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในทุกๆวัน สำหรับวันนี้คนส่วนใหญ่พลาดเพราะมัวรอให้ตัวเองพร้อม แต่ความจริงคือ ความพร้อมเกิดขึ้นหลังลงมือทำ ความมั่นใจสร้างได้ระหว่างที่ทำ ความสำเร็จเกิดจากการกล้าก้าวครั้งแรก เริ่มเล็กๆ เริ่มไม่สมบูรณ์แบบ เริ่มทั้งที่กลัว เพราะทุกก้าวที่คุณเดิน จะพาคุณไปใกล้ความสำเร็จเสมอ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า Inspire Yourself สวัสดีครับ